คำทำนายดวงชะตา ชาวราศีธนู พ.ศ. 2567 ดวงชะตาวาสนาเงินล้าน ดวงมหาเศรษฐี สวัสดีค่ะ ท่านผู้ฟังทุกท่าน เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางเราด้วยนะคะ เปิดคำทำนาย โบราณสำนักเป็นต้นไป ต้นปี 2567 นี้ ชีวิตของท่านจะพลิกชะตาวาสนาจากที่เป็นอยู่นั้น เปลี่ยนแปลงแบบสิ้นเชิง ดวงชะตา ปรับชาวราศีธนู เตรียมตัวให้พร้อม มีดวงวาสนาได้จับเงินแสนเงินล้าน ดวงทางด้านการเงิน ก็จะเจริญไปในทางที่ดี ชีวิตจะเปลี่ยนแปลง ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เพราะที่ผ่านมาชีวิตของท่านนั้น มีแต่มรสุมที่ถาโถมเข้ามา ชีวิตเจออุปสรรคต่างๆนานาเข้ามา ทำให้กิจการงานติดขัดไปหมด แม้กระทั่ง เรื่องการเงิน แล้วก็การงาน ธุรกิจต่างๆที่ทำอยู่นั้นไม่ราบรื่น ดวงก็จะซวยแม้กระทั่งการใช้ชีวิตประจำวัน เกี่ยวกับเรื่องครอบครัวที่ผ่านมาใช้ชีวิตของท่านไม่มีความสุขเอาซะเลย ความทุกข์ความยาก เข้ามาถาถม ทำให้ชีวิตไม่มีความสุข มีแต่ความทุกข์ แต่สำหรับปี 2567 เป็นต้นไป คนที่เกิดในราศีธนู สิ่งที่ผ่านมาในชีวิตของท่าน ความทุกข์ความยาก หรือปัญหาต่างๆ ก็จะทุเลาลง และบอกลาสิ่งเหล่านั้นได้ เพราะว่าชีวิตของท่าน จะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปค่ะ ชีวิตจะพลิกผัน เปลี่ยนแปลง หลังจากชีวิตของท่านนั้น ก็จะมีเงินมีกินเหลือใช้ เพราะว่าคนที่เกิดราศีธนู ปีนี้ต้นปี 2567 ดาวประจำราศีของท่านได้โคจรมาทำให้ชาวราศีธนูมีดวงโชควาสนา ท่านก็จะได้ประสบพบเจอสำหรับคนที่เกิดในราศีธนูนั้นเป็นคนมีบุญ และเป็นคนที่มีบุญญาธิการเหนือกว่าคนทั่วไป ก็ว่าได้ เป็นคนที่เทวดาส่งลงมาเกิด เทวดาประจำตัวท่านหลายองค์ คอยรักษาชีวิตของท่าน อีกอย่างยังมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คอยปกปักคุ้มครองชีวิตของท่านให้อยู่รอดปลอดภัย สำหรับคำทำนายนี้ แล้ววันที่เกิดในราศีธนู ช่วงต้นปี 2567 ชีวิตของท่านจะเปลี่ยนแปลงไม่เหมือนเดิม ชีวิตจะเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้น คนใกล้ตัว หรือคนรอบข้างของท่าน จะคอยอิจฉาริษยา บางคนอิจฉาตาร้อน อาจทำสิ่งไม่ดีกับตัวท่าน ก็ควรระวัง คนรอบข้างเป็นพิเศษ เพราะบางที บางครั้ง เขาเห็นเราได้ดี เขาก็อยากได้เหมือนกัน แต่สิ่งเหล่านี้เป็นอุปสรรคต่อคนที่เกิดในราศีธนู เพราะดวงชะตาของคนที่เกิดในราศีปีนี้ ต้นปี 2567 ท่านจะเป็นคนที่มีการเงินการงานที่ดี ท่านจะได้ทำและประสบความสำเร็จเป็น10เท่า 100เท่า พันเท่า และทางด้านการเงิน เป็นดวงมหาเศรษฐี ดวงมหาโภคทรัพย์ ดวงของท่านเปิด เพราะว่าบุญเก่าจะหนุนนำชีวิตของท่านให้มีชีวิตที่ดีขึ้นกว่าเดิม นับจากนี้เป็นต้นไป สำหรับคนที่ได้เข้ามาฟังคลิปนี้ วิดีโอนี้ ชีวิตของท่านจะเปลี่ยนแปลงไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เพราะคำทำนายนี้ศักดิ์สิทธิ์ ใครที่ได้ฟังและนำไปปฏิบัติไม่มีคำว่าผิดหวังอย่างแน่นอน อยากให้คนที่เกิดในราศีธนู หมั่นทำบุญ รักษาศีล ภาวนาอุทิศบุญกุศล ให้กับเจ้ากรรมนายเวร ไม่ว่าจะมีชีวิตอยู่ หรือไม่มีชีวิตอยู่ก็ตาม ก็ขอให้บุญกุศลเหล่านี้ ส่งผลไปถึงเจ้ากรรมนายเวร ขอให้เจ้ากรรมนายเวรมารับบุญกุศลที่ท่านได้ทำในครั้งนี้ เพื่อส่งผลให้ตัวท่านประสบความสำเร็จโดยเร็ว สำหรับท่านใดที่เกิดในราศีธนูที่ได้เข้ามาฟังคลิปนี้วิดีโอนี้ แล้วมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญอย่างแน่นอนค่ะ เพราะทุกสิ่งทุกอย่างได้ถูกกำหนดเอาไว้จากเบื้องบนว่าให้ท่านนั้นมาประสบพบเจอกับคลิปวิดีโอนี้คำทำนายนี้ เพื่อจะให้ชีวิตของท่านได้ปฏิบัติไปในทางที่ถูกต้องในทางที่ ดีกว่าเดิม จะส่งผลถึงตัวคนที่เกิดในราศีธนูให้สำเร็จฉับพลัน โดยเร็วที่สุด ขอให้คนที่เกิดราศีธนูที่ได้เห็นคลิปวิดีโอนี้ แล้วท่านจงแชร์คลิปนี้ออกไป คนที่เกิดในราศีธนู น้อมรับคำทำนาย เพื่อกล่าวคำว่า สาธุ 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 ต่อจากนี้อธิษฐานตามความต้องการคำทำนายจะส่งผลถึงดวงทางการเงิน การงานก็จะสำลิดโดยเร็ว ให้คนที่เกิดในราศีนี้ประสบพบเจอความสำเร็จในชีวิต ของท่าน จะเปลี่ยนผันไปในการจับเงินแสนเงินล้าน สุดท้ายขอให้คนที่เกิดในราศีธนู อุทิศกุศล บุญกุศลนี้ให้กับเจ้ากรรมนายเวรเพื่อที่จะส่งผลให้ตัวท่านนั้นประสบความสำเร็จโดยเร็ว ก็ขอให้คำทำนายนี้เป็นจริงดั่งที่อาจารย์หลายสำนัก ได้คำทำนายไว้ด้วยเทอญสาธุ ความเชื่อและความศรัทธาเป็นสิทธิส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม รับฟัง และขอขอบพระคุณแหล่งที่มาเนื้อหาสาระดีๆแบบนี้ด้วยนะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์แก่ท่านผู้ฟังทุกท่าน ขอให้ท่านผู้ฟังทุกท่าน อย่าเจ็บอย่าจน คุณพระรักษา เทวดาคุ้มครอง สาธุ